ชีวิตมนุษย์เงินเดือนอย่างเรานั้นต่างก็ต้องรับมือกับเรื่องราวมากมายในแต่ละวัน และถ้าหากเราเหนื่อยล้าจนถึงขีดสุดแล้ว ก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องแสวงหาบางสิ่งที่จะเติมพลังงานให้แก่เรา และหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยเติมพลังงานให้กับเราได้นั้นก็คือการท่องเที่ยว และมันก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะทำการออกเดินทาง มาด้วยกันไปกับผม ลาออกไปเที่ยว สำหรับในครั้งนี้เราจะทำการเดินทางไปยังหนึ่งในประเทศขวัญใจของคนไทยหลายๆคน และเราจะทำการบินตรงลัดฟ้าไปยังมหานครที่วุ่นวาย แต่ทว่ามีมนต์เสน่ห์เป็นอย่างมาก กรุงโตเกียว สำหรับในครั้งนี้เราได้ทำการบินโดยสายการบินแอร์เอเชียที่สนามบินดอนเมือง ซึ่งก็จะเป็น flight รอบดึก ซึ่งกว่าจะออกบินเนี่ยก็เกือบเที่ยงคืนเลยทีเดียว กว่าจะออกบินเนี่ยก็มีเวลาค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยขอทำการพักฟื้นพลังกายที่มิราเคิลเล้ากันซะก่อนนะครับผม เพราะว่าเป็น flight ตอนกลางคืนนั่นเองเลยทำให้ไม่ค่อยมีผู้โดยสารท่านอื่นที่มาใช้บริการในตอนนี้นะครับผมที่นั่งมันก็เลยว่างพอที่จะให้เราได้ทำการเลือกนั่งได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะดึกแล้วนะครับผมแต่ก็ยังมีอาหารให้เลือกมากมายเลยนะ อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมเลือกไม่ถูกเลยว่าจะกินอะไรเนี่ยคือมันแบบมันน่ากินไปซะหมดเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการนั่งพักเอาแรงกันเรียบร้อยแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเดินทางไปยังเกตเพื่อที่จะรอขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับ
A few moments later.
ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ถึงสนามบินนาริตะนะครับผมเวลาท้องถิ่นเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเกือบเกือบจะแปดโมงแล้วนะครับผมส่วนอุณหภูมิเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสององศานะครับผมสำหรับในวันนี้ก็ถือว่าร้อนนิดหน่อยนะครับ อุณหภูมิในตอนนี้นะครับผมก็จะอยู่ที่ สี่ องศานะครับผมอันนี้คือเป็นอากาศภายในอาคารนะครับผมที่จะเข้าญี่ปุ่นในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องกรอกใบตมที่ในระหว่างอยู่บนเครื่องแล้วนะครับผมเพียงแค่เข้ามาที่เว็บ Visit Japan เนี่ยแล้วก็จะได้ คิว อาร์ แบบนี้มาสามารถที่จะเข้าประเทศญี่ปุ่นได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะต้องไปทางไหนครับคุณโจ
เราเดี๋ยวต้องไปผ่านตมญี่ปุ่นก่อนนะครับ
อ๋อ
<laughs> แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปรับกระเป๋า
อ๋อมันอย่างนี้นี่เอง อันนี้นะครับก็จะเป็นป้ายภาษาญี่ปุ่นนะครับผมริวคาคุซันนะครับผม อ่าอันนี้นี่คือ Welcome to Japan นะครับผมโปเกมอนนั่นเองนะครับ อ่าน่ารักมากเลยอันนี้ อ่ามีตัวอะไรบ้างมีลิซาดอนนะครับผมมีเกียราดอสเซนิกาเมะนะครับมีมิวฟูจิกิดาเนะแล้วก็พิกาชูนั่นเองนะครับ
A few moments later.
เอาละครับผมในตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ถึงประเทศญี่ปุ่นเรียบร้อยแล้วนะครับออกจากตมมาเรียบร้อยแล้วซึ่งในครั้งแรกสุดเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องไปที่เคคันสกายไลน์ก่อนนะครับผมโดยที่เราจะทำการเดินเข้าไปตรงป้ายคำว่า train ตรงนั้นนะครับผมถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอ่านว่าเทสโดนั่นเองนะครับผมลงไปขั้นใต้ดินนะฮะเพื่อที่จะไปทำการขึ้นรถไฟที่จะวิ่งเข้าสู่ตัวเมืองโตเกียวนั่นเองครับ เราก็จะเข้ามาทำการซื้อตั๋วที่ตรงนี้นะครับผมซึ่งมันก็จะเขียนว่า Skyliner เค เซ นั่นเองนะครับผมตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถทำการซื้อตั๋วได้ซึ่งเราจะทำการซื้อตั๋วเข้าไปที่สถานีนิปโปริที่เป็นที่พักของเรานั่นเองครับ
A few moments later.
เคเซเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้นะครับผมโดยที่เขาจะมีบอกไว้นะฮะนี่ก็คือเป็นเวลาออกนะครับผม เก้าโมงสี่สิบสามนะฮะจะไปถึงตอน สิบโมงยี่สิบสี่นะฮะโดยรถของเราเนี่ยจะเป็นรถขบวนหมายเลขแปดนะครับผมตู้ที่เราจะทำการนั่งนะฮะก็จะเป็นตู้ที่สามนะฮะซึ่งตรงนี้อันนี้เนี่ยจะเป็นเลขที่นั่งนะครับผมก็คือ สิบ เอ นั่นเองนะฮะเพราะเนื่องจากว่าสาย เค เซ ไลน์เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบการจองที่นั่งนะครับผมไม่ใช่ว่าเข้าไปถึงแล้วเนี่ยจะนั่งตรงไหนก็ได้นะครับ วันที่เราเดินทางไปถึงเนี่ยก็เป็นวันที่ฟ้าโปร่งมากๆเลยครับเหมือนผมไม่มีเมฆหมอกอะไรมาบังเลยนะเรียกได้ว่าสามารถที่จะชมความงามของวิวข้างทางได้อย่างเพลิดเพลินเลยทีเดียวครับ
A few moments later.
ตอนนี้เราก็ได้ออกมาจากสถานี nippori เรียบร้อยแล้วนะครับผมและกำลังจะเดินทางไปยังที่พักของเรานั่นเองครับ ที่พักของเรานั้นก็คือย่านแมวเหมียวหรือว่ายานาคากินซ่านั่นเองครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นสะพานที่เป็นสะพานไฮไลท์นะครับผมโดยสะพานนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่ามีความสำคัญมากเลยทีเดียวนะฮะ สะพานแห่งนี้เนี่ยก็จะมีชื่อของเขาด้วยนะครับผมโดยที่สะพานของเขาเนี่ยก็จะชื่อว่าสะพานยูยาเกะดันดันนั่นเองครับ
สะพานยูยาเกะดันดันนะครับถูกใช้เป็นฉากในซีรีส์ของญี่ปุ่นที่สร้างในปี สองพัน นะครับผมทำให้สะพานแห่งนี้เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงกว้าง แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของสะพานที่เชื่อมระหว่างเมืองเก่าและเมืองใหม่เข้าไว้ด้วยกันอีกด้วยนะครับนอกจากนี้เนี่ยในตอนช่วงยามเย็นนะครับผมถ้าหากเรามองวิวจากสะพานแห่งนี้เนี่ยก็จะสวยงามเอามากๆเลยครับผมดังนั้นเนี่ยสะพานแห่งนี้จึงเป็นจุดแลนด์มาร์กอีกหนึ่งจุดที่เหล่านักท่องเที่ยวมักจะชอบมาถ่ายรูปกันด้วยครับ และนี่ก็คือที่พักของเราในทริปนี้ซากุระโฮเทล nippori นั่นเองนะครับผมบรรยากาศภายนอกเนี่ยสงบร่มรื่นมาก นอกจากนั้นที่โรงแรมแห่งนี้นะครับผมพนักงานสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ สำหรับงานแรกในทริปนี้ก็ไม่ได้เป็นการเที่ยวในย่านแมวแต่อย่างไร เพราะสมาชิกในทีมของเราต้องการรองเท้าใส่แทนคู่เก่าเป็นอย่างมาก อีกอย่างย่านแมวเองก็อยู่ใกล้จะไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงเดินทางมายังย่านชิบูย่านั่นเอง แน่นอนว่าถ้าเกิดเรามาชิบูย่าแห่งนี้เนี่ยก็อดไม่ได้ที่จะต้องมาทักทายกับโรงหนังโทโฮซินิมาที่มีเจ้าก็อดซิลล่าอยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งตอนที่เรามาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นรอบการโชว์ของเจ้าก็อดซิลล่าพอดีเลย
ไม่ไกลไม่ไกลจากโรงหนังโทโฮเราก็เดินมาถึงย่านคาบุกิโจนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าอยู่ติดๆกันเลยนั่นเองใครที่ไม่รู้จักย่านคาบุกิโจเนี่ยก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าย่านแห่งนี้นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นสถานแหล่งเริงรมย์ของทางญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมอันนี้เนี่ยสำหรับสายเที่ยวกลางคืนโดยเฉพาะเลยนะ
ส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือในส่วนของย่านคาบุกิโจนะครับผมซึ่งก็แน่นอนว่าย่านนี้เนี่ยจะเป็นย่านสถาน ต้องเรียกว่าแหล่งที่เริงรมย์ของคนญี่ปุ่นนะครับผมก็อ่านนะเออหลายๆคนก็อาจจะรู้ดีนะครับผมสำหรับคนที่ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้นะครับผมอ่ะสภาพบรรยากาศโดยรอบนะครับผมก็จะอยู่ใกล้ๆกับโตโฮซีนีมานะฮะแล้วก็เราก็จะมีประตูซุ้มสีแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของย่านนี้นะครับผมนี่อยู่ด้านนี้เลย นี่อ่าถ้าเกิดใครที่ เคยมาแล้วนะครับผมก็จะจำเอกลักษณ์ตรงนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับผม
หลังจากที่ได้ชมการแสดงเสร็จแล้วฟ้าก็เริ่มมืดแล้วนะครับและสมาชิกของเราเองก็เริ่มที่จะเหนื่อยล้าเอามากๆแล้วและในที่สุดก็ได้ถึงเวลาเดินทางกลับที่พักของเราเพื่อทำการพักเอาแรงในวันต่อไปนะครับถ้าหากชอบสไตล์เล่าเรื่องของผมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ